มา
มาแล้วเหรอ
ทำไมพี่นะบอกว่าพอบอกพอบอกทีมงานพวกเรานะตากล้องน้องน้องพิธีกรว่าอ้าวเดี๋ยวเตรียมปรบมือเกี่ยวกับปุ๊บนี่ค่ะผู้จัดการแอดมินเตรียมตั้งมือรอช่วยทำมาหากินดีมากมาอยู่กันในเบรกที่สามนะคะกับ
น่ารักมาก
Social Effect ค่ะช่วงนี้ Idol Activity วันนี้นะคะมีเกมมาให้น้องตี๋เล่นและพี่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีแต่เกมสนุกๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะถ้าหากว่าใครที่ดูรายการเราเป็นประจำจะรู้นะคะน้องตี๋อาจจะไม่ค่อยได้ดูคือ รายการเราแข่งกันไปเรื่อยๆแต่ผู้ชนะจะไม่ได้รับรางวัลใดๆแต่คนแพ้จะต้องถูกลงโทษและในการลงโทษแต่ละวันก็สร้างสรรค์ทีมงานก็สร้างสรรค์กฎใหม่ๆมาให้เราได้ลุ้นกันทุกวันเหมือนกันรายการนี้ไม่มีกฎตายตัวใดๆอาจจะมีการหักหลังแทงข้างหลังหรืออะไรเดาไม่ได้สักอย่างแต่วันนี้ทีมงานได้นำบทลงโทษมาให้เราเลือกตั้งแต่ต้นรายตั้งแต่ต้นเบรกเลยคือจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวแข่งกันไปนะคะสามเกมสะสมคะแนนกันแล้วสุดท้ายพอรวมคะแนนกันปุ๊บใครคะแนนมากกว่าชนะไม่ต้องโดนลงโทษส่วนคนแพ้โดนลงโทษแต่บทลงโทษจะโดนอะไรเนี่ยก็คือทีมงานเอามาให้สาม
ค่ะ อืม อืม
choice เลือกเก็บบทลงโทษที่คิดว่าถ้าเป็นฉันโดนฉันรู้สึกโอเคที่จะทำบทลงโทษนี้เก็บไว้ที่ตัวเองก่อนเลยค่ะจอยจะเลือกก่อนหรือตีจะเลือกก่อน
ผมเป็นสุภาพบุรุษนะผมขอเลือกก่อน
อืม ดี
โอ้โห โอ้โห
แม่กำลังมาดีแล้วกำลังมาดีแล้วอ่ะสุภาพบุรุษเลือกก่อนค่ะ
ผมขอเป็นปั่นจิ้งหรีดก็ได้ครับ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างเอาจริงๆ choice เรานะคะมีปั่นจิ้งหรีดมีซิทอัพยี่สิบครั้งแล้วก็มีเต้นท่าแม่สีตางซิทอัพนี่สำหรับตีนี่ร้อยทีก็ทำได้
ปั่นจิ้งหรีดหนูว่าก็น่าจะจิ๊บจิ๊บสำหรับเขาแต่สำหรับหนูเนี่ยมันยากทุกอย่างเลย
เอ่อ อ่าเพราะฉะนั้นเหลือสองอย่างจอยคิดว่าถ้าสมมติตัวเองโดนนะจอยจะเลือกอะไรให้ตัวเองเหลือซิทอัพกับเต้นท่าแม่สีตาง
หนูรักสุขภาพมากค่ะก็ต้องซิทอัพนะคะ
ผมนึกว่าจะเต้น
อ๋อ
ถ้าเต้นก็นี่แหละค่ะ ให้โอปป้าหน้าตีเป็นคนเต้นดีกว่า
อ๋อ อ๋อจอยทำไมอะจอยเขินจอยไม่กล้าเต้นท่าแม่สีตางเหรอ
คือเอาจริงๆอะหนูแบบว่ากลัวทำแล้ว cover ไม่เหมือนแม่แล้วหนูว่าไม่เคยดูแบบเต็มๆด้วย
อ๋อ อ๋ออ่ะงั้นไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นก็เลือกซิทอัพไปส่วนเต้นท่าแม่สีตางสะบัดหัวสิบรอบพี่ไม่ต้องสะบัดหัวสิบรอบก็ไม่มีใครเลือกนะคะก็เก็บพับไว้เฉยๆนะคะ
อืม ให้พี่แนน ค่ะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นรู้บทลงโทษที่ตัวเองเลือกให้ตัวเองกันแล้วนะแต่สุดท้ายจะโดนหรือเปล่าหรือว่าใครจะโดนก็เดี๋ยวดูกันตอนสรุปผลนะคะเรามาเริ่มต้นที่เกมแรกกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เราอัญเชิญแท่นอักษรมาอีกแล้วนะคะเกมของเราอักษรนี้คือคำนั้นค่ะเราเนี่ยจะมีเป็นเนี่ยคืออุปกรณ์ในการเล่นของเราเราจะมีอักษรเยอะแยะมากมายเสร็จแล้วพี่จะบอกโจทย์ โจทย์ของเราเนี่ยรอบนี้เนี่ยนะคะจะมีอยู่สามโจทย์ด้วยกันสามกลุ่ม เริ่มเล่นกันไปทีละกลุ่มสมมุติพี่บอกโจทย์มาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหยิบตัวอักษรที่มีตัวอักษรตัวนั้นน่ะอยู่ในคำคำนั้นเดี๋ยวพี่จะบอกให้ก่อนเลยว่าโจทย์ข้อที่หนึ่งนะข้อนี้ตีต้องชนะเพราะว่าถ้าตีไม่ชนะเนี่ยตีต้องออกจากสโมสรเลย
โอ้โห
เพราะว่าโจทย์ข้อนี้คือ
เฮ้ยผมอาจจะออกจริงๆนะ
จงบอกชื่อกีฬาที่มีตัวอักษรนี้อยู่ในนั้นวันนี้ใจดีเพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวอักษรไม่จำเป็นต้องเป็นตัวอักษรนำก็ได้สมมติอย่างสอเสืออย่างเงี้ย
อ่ะ
เทนนิสอย่างเงี้ยได้เพราะเทนนิส
อ๋
อ๋อมีสอเสือ
มีสอเสืออยู่ในนั้น
อ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำนำหน้า
ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแรกใครเริ่มก่อนใครเริ่ม
อ่าแล้วใครเริ่มก่อนล่ะ
อ้าวเออ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเย็นยิงยาวเป่ายิงชุบชุบชุบอ่าโอเคจอยชนะจอยเริ่มก่อนไป
ผม
ยูโด
ฮะ
ดอเด็กใช่ไหม
ผมเหรอ
ค่ะ
ยูโดไป
กีฬาใช่ไหม
กีฬาเท่านั้นชื่อกีฬา
โอ้ย
ห้า
ไม่เห็นเลยเนี่ย
สี่
ฮะ
ยิบ
ครับผม
โชว์ด้วยอ้าวบอใบไม้
บอใบไม้ก็คือ
สารพัดอย่างเลย
แบดมินตันใช่ไหม
โอ้ฟุตบอลก็ได้เลยนะ แบดมินตันเอามาโหนี่ช่วยสุดแล้วเนี่ย
ว่ายน้
เอาว่าแหวน
ทำไมไม่เห็นน่ะ
เอาเร็ว ห้าเร็ว
อะไรวะเนี่ย
ช่วยจนไม่รู้จะช่วยยังไง
เมื่อกี้ผมบาสใช่ไหม
เออเมื่อกี้แบดมินตัน
อ่าแบดมินตันเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ฟุตบอลได้ไหม
เออ
โอเค
โอ้โหมันโถ่เอ้ย เร็วเร็วเร็ว
มือยามือยา
จอยพี่อยากช่วยจอย พี่อยากช่วยจอย ฮ่า
ำยิมนาสติก
เอาเร็ว อะไร
ฟุตซอลครับ
อ่าฟุตซอลออ่างอยู่ในนั้น
โอ้
นี่เยอะแยะเลยเนี่ยโอ้ยอะไรอีกอ่ะโอ้ยเยอะแยะเลยโอ้ยมีเยอะแยะก่อน
หยิบก่อนได้ไหม
ควันโด
โอเค
รักบี้
อ้าวรักบี้อ่าตอนนี้เริ่มวางแผนเริ่มวางแผนอะไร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 
ไม่ใช่ ตะกร้อ
อ่าตะกร้อมาอันนี้ยังไม่ได้อยู่ในนี้นะ
อืม
ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเอาไปแล้ว
เอ้ยนี่มาไปแล้ว
หนึ่งหมดเวลาเออแต่มันมีแบบซ้ำๆเยอะเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้พี่ส่งให้เนี่ย
มวยมวยมวยเปตอง
มวยเนี่ยปอปานี่เซปักตะกร้อนี่อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเกมนี้นะคะตี แพ้ไปนะคะให้จอยเก็บสะสมคะแนนไปก่อนค่ะสองคะแน
เย้
น
น่าจะแพ้ทุกเกมอะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้ามันจะสบายขึ้นเกมหน้าจะสบายขึ้นตีแต่ว่าเกมหน้านะจอยได้เปรียบสุดๆเลยอ้าวรอบที่สองโจทย์ข้อนี้หมุนก่อนอ่ะ
เนี่ยเป็นตัวอักษรอีกแล้วยากหน่อยนะ
หมุนก่อน อ่าต่อต่อต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย จงบอกชื่อดารา
โอ้โห
ศิลปิน
โอ้โห
คนดังเอาคนดังก็ได้เป็นพวกนักฟุตบอลดังๆชื่อดังก็ได้ไทยฝรั่งได้หมดแต่ขอให้สะกดด้วยตัวอักษรไทยที่ถูกต้อง
แค่ดารากับนักกีฬาเหรอคะ
ดาราศิลปินคนดังนักการเมืองอะไรก็ได้ขอให้เขาดังอ่ะ
คนดังอ๋อโอเคค่ะ
ได้หมดเลยนะคะจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงฉายาก็ได้แต่ต้องมีตัวอักษรเหล่านี้อยู่ในนั้นตี เริ่มคนแรกไปค่ะอาใครบอใบไม้
แบงค์วงแคทครับ
อาแบงค์วงแคลชโอเค
นี่ ปารินา
โอ้โหมารีนาไกรคุปก็มา เยอะแยะเลย
ธีรเทพได้ไหม
เออที่แค่พี่โนนไทยเอาธีรศิลป์แดงดาใครก็ได้
พลอยเชอร์มาน
เอออ่ะ
ดาราก็ได้เปรียบสิ
ใช่สิเอาแล้วเราก็นึกถึงนักฟุตบอลเราเนี่ยแหละเออเออเร็วเร็วเร็ว
นักนักกีฬาไงนักกีฬา
ภาคประตู
โอ้โหพี่ว่าพยายามนะเอาเอาได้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 
ได้ได้ได้ จอยสิริลักษณ์
แหมไม่เอาจอยสจีไปเลยล่ะ โอเคได้ค่ะได้ค่ะมาค่ะ
พี่อ้ำ
เออ
เออ อ่ะนี่ก็ตัวแม่
เอาฟุตบอลบ้างสิเอาฟุตบอลบ้างดิเอาฟุตบอลบ้างดิสลับกันบ้างดิ
อุ้ย เอาชมพู่ก่อนน้องคนว่าหนูไม่รู้จักเท่าไหร่อ่ะ
เอาเร็วใครใครใคร
ชมพู่ชมพู่
อาชมพู่อารยานี่ก็ตัวแม่เหมือนกัน
นักกีฬาเหรอใครวะ
โอเคสำหรับ
อ่าวันนี้เขาไปเร็วมากเลยเพราะว่าคลังดาราเขาเยอะมาก
ใช่ต้องเอาฟุตบอลบ้าง
เอาเลยค่ะ
ตามผมใช่ไหม
ใช่ใช่เออ
โรนัลโดปะ
เอ
เออได้
อ
อันนั้นฟุตบอลนะ
โอ้
เฮ้ยฟุตบอลดังๆเยอะนะเดี๋ยวพี่ช่วย
อ่านั่น เมื่อกี้เขาพูดชื่อกวินอะไรนะกวินอะไรนะ
กวินสมาคมสัจนันท์โอเค
เออเออ
ณเดชน์ได้ไหม
ได้สิเออ
เออ
นักฟุตบอลอีกนะนักฟุตบอลอีกนะ
ไม่เอา หนูคิดไม่ออกอะเดี๋ยวก่อน เราพูดว่าหนูคิดไม่ออกแล้วเอา
อุ้ยนักฟุตบอลพี่พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
นี่ไหนเขาทรายเขาทราย
นักฟุตบอลนักฟุตบอลดังมากดังมาก
ดังมาก
ชื่อพยางค์เดียวอยู่แมนยูหัวละล้าน พี่ช่วยเต็มที่
ฮะ เดี๋ยวหัวล้านล้านนักฟุตบอล
เออแต่เขาไปผ่าตัดทำผมใหม่มาแล้ว
นักฟุตบอลมีหัวล้านล้านแบบหัวเยอะมากแมนยู
เออเออ เนี่ยรู้กันหมดแล้วเนี่ยตัวไม่สูงตัวไม่สูงตัวไม่สูงแล้ว
เออใช่นะ
ตัวไม่สูงด้วยเหรอ
เออ
เวโรนี่ได้ไหม
เออนั่นแหละโอ้ยพี่ไม่รู้ช่วยยังไงแล้ว
แบ็คแฮมแบ็คแฮม
อ่า
เออเอามานี่พี่ช่วยจะไม่รู้ช่วยยังไงละ
นานี่
เออเนี่ยเห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอ่า
อู้ อู้สิตาง
เออ
ผมกำลังจะพูดอยู่ว่าพี่เลย
พี่ขอโทษเฮ้ยรอบนี้เธอต้องชนะมันจะได้เล่นต่ออุ้ยมันไม่เหลือแล้วอะ
อืม เป็นนักฟุตบอลแล้วกันครับ
เออ
รัตนัยส่องแสงจันทร์ครับเป็นประตูด้วยกันเพื่อนกันครั่บ
นี โอ้โหช่วยเธอทำหากิน
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
โอ้คนดังนักธุรกิจไปอีกซักเคอร์เบิร์ก
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ยอหญิง
อ๋อเจ้าหญิงใช่ไหมแล้วกลับหัวเนาะ
เฮ้ยยอหญิงเยอะยอหญิงมีเยอะนะ
ยาย่าไปยัง
ได้อยู่ยายาย่า
เออได้ได้ยังยังไม่
ยาย่ายังใช่ไหม
ยาย่ายัง
ได้เอา
ยาย่าอุรัสยาโอ้เรามีทั้งณเดชน์เรามีทั้งยาย่าเลยนะ
ทักษิณ
โอ้โห
ใครทักษิณเนี่ยใครพูดได้จบไม่ใช่พูดแค่ทักษิณนะไม่ได้นะ
ทักษิณชินวัตร
อ๋อ
แหมอ่ะและยาย่าอุรัสยานะ
เออ
เข้ากันแล้ว
แหม เอาแต่จะเล่นคนอื่นเร็วชอเชอมีคนชื่อชอเชอเชออะไรเชออะไรเออ
เชอปราง
เออพี่แมนก็สุดฤทธิ์มากเลยเนี่ย
เชออะไร
เมื่อกี้มันมองกลับหัวไง
ท็อปแท็บ
โอ้โหนั่นตัวอะไรอ่ะ
ทอทหารค่ะ
ทอทหารเหรอ ห้าพี่ต้องนับแล้วนะ
ผมประมาณผมน่าจะแพ้อีกแล้วมั้งเนี่ยขออีกตัวนึงเดี๋ยวคิดอยู่
สี่ สาม
นึกไม่ออกแล้วเนี่ย
สอง หนึ่ง หมดเวลา เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้จอยก็นำอยู่เป็นสองสี่ต่อศูนย์แต่ว่าก็ยังเล่นต่อได้เพราะว่าเขาทุกแต้มเนี่ยคือรวมไปจนจบเกม
โอ
แล้วค่อยดูว่าคะแนนใครเยอะกว่าเพราะฉะนั้นต่อกันที่เกมที่สามดีกว่าอ่ะรวมรวมรวม
้
โอ้โหผมน่าจะแพ้อีกแล้วมั้งเนี่ย
หมวดต่อไปโอ้โห
ก็พอฟังอยู่แต่แบบ
ต้องฟังแหละเมื่อกี้แบงค์วงแคสมาเลยคนแรก
อ่าต่อไปคือชื่อเพลงที่มีตัวอักษรอยู่ในนั้นเพลงอะไรก็ได้สตริงลูกทุ่งฝรั่งขอให้สะกดออกมาแล้วมี
โอ้
อ๋อชื่อชื่อเพลงคืออยู่ในอ้าวโอเคครับผม้
คำเหล่านี้ ชื่อเพลงเพลงอะไรก็ได อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้
ให้
ตีอ่ะอ่ะน้องจอยในสุภาพบุรุษเห็นไหมเปล่าหรอกอยากหน่วงเวลาคิด
ตอบคิดไม่ออกคิดยังไม่
คิดคิดไม่ออก
อยากหน่วงเวลา
ออก
คิดไม่ออก
คิดโอเคเพราะนั้นจอยเริ่มไปค่ะ
ใจเย็น
ความลับ
อ่าความลับไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วตัดไปก่อนแล้วด้วยอ่ะ
เออคอควายเพลงชื่อขึ้นต้นด้วยความเยอะมากเลยอ่ะใช่
อ๋อ ความรักใช่ไหม
เออ
ผมเป็น ความรักทำให้คนตาบอดของพี่ตูนบอดี้สแลม
อ่าโอเค
โอ้โห
จอย
ไอ้ที่ที่หนูหามันมีไหนเนี่ย
จอยก็หยิบมาสักตัวแล้วจอยก็นึก
รักติดไซเรน
โอ้โห โอเคโอเคโอเค
ละลอย
เพลงอะไรนะ ลาลาลอยโอเค
อ๋อหนูได้ยินลาบลอย
เออพี่ก็งงเพลงอะไรวะลาบลอย
แอบชอบ
เออได้แอบชอบได้ อ่ะถ้าสมมติถ้าสมมติถ้าสมมติจำชื่อเพลง
มะเร็งกิงกล่อง
มาลิงกิงกองก็มา
มาลิงกิงกองโอเค
เมื่อกี้ยังคิดออกเลยมาก่อน
ห้า สี่
หยุด
อ๋อโอเคหยุดได้
เพลงเพราะนะ
คิดไม่ออกยังคิดไม่ออก
ก่อเสาเถียงของไทยบ้านเดอะซีรีส์
โอ
อืม้
นี่ฟังทุกสไตล์
ใจเอ่ย
อ่ะใจเอ่ยเอาไป
ปฏิเสธรักพูดไหมยังเนาะ
ยังยังยังมาเลย
ยังปฏิเสธรัก
อสงไขย
โอ้โห
อื มมาเรื่อยๆเนาะ
หนูชี้ไปเนี่ยหนูก็ยังคิดไม่ออกหรอก
เอามา
การเวลาพิสูจน์คน
โอ
โอ้
้นี่ในใจพี่พอกอไก่ปุ๊บกลับเท้าย่าโม
คำถาม ใช่แล้วเนี่ยหนูจะตอบว่าในตอนแรก
โบราณมากรู้เลยว่า
เอาไปลูกทุ่งเลยใช่ไหมแบบเปีย
เกิดปีไหนรู้เลยว่ายุคไหน
คำถาม
แต่คำถามที่ไรคำตอบก็มี
แล้วคำนี้นะคำตอบก็อ่ะไป
เนี่
เพลงเลย
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ย
ใช
อ่ะ
่
ชิมิชิมิ
อ่าโอเค นี่เอามาจากเอามาจากแขกรับเชิญสองสองวีคที่แล้วโกงมาก
พอไปมา
เนี่ยคำนี้ก็มีเพลงที่เป็นคำนี้เยอะ
เธอไง
ใช่ไงเธอ
ใช่เพลงเธอแต่ผมคิดอยู่ว่ามันจะใช่ไหมว่าเป็นชื่อเพลงไหม
ใช่ชื่อเพลงเธอกดเลย
ผมคิดว่ามันจะเป็นชื่อเพลงไหมผมก็ยัง
มันชื่อเพลงว่าเธอ
งึกงึกงักงัก
ชื่อเพลงมันชื่อเพลงหรือเปล่า
หนูไม่รู้
มันชื่อเพลง นั้นหรือเปล่า
อ่ะมันชื่อเพลงนี้แหละครับ
มันมันชื่อเพลงงึ้งงึ้งงักเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ผิดถ้าผิดนี่คือผิดเลยใช่ไหมผิดเลยคือผิดค่ะ แล้วตกลงอีเพลงนี้มันชื่อว่าอะไรอ่ะ อ๋อแท็กซี่มันต้องถอด
อ่า
หนูก็ไม่นึกถึงดนตรี
มันมีท่าเต้น
ชื่อเพลง
เลย
ด้วยนะ
งึกงึกงักงัก
งึงงึงงังงัก
เกมนี้ตีชนะเย้ ในที่สุดแขกรับเชิญของเราก็ได้ชัยชนะกลับมานะคะตอนนี้คะแนนรวมสำหรับเกมที่หนึ่งนะคะก็น้องจอยนำอยู่ที่สองต่อสี่เย้ เกมที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะรวมสกอร์กันหน่อยนะคะเมื่อสักครู่โหแข่งกันสูสีมากสูสีแบบพยายามช่วยแขกเต็มที่มากนะคะท้ายที่สุดค่ะตอนนี้น้องจอยมีคะแนนเก็บสะสมอยู่สี่คะแนนส่วนน้องตีมีคะแนนสะสมสองคะแนน และเราก็จะมาเก็บสะสมคะแนนกันต่อในเกมที่สองเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเกมนี้เล่นกันง่ายๆตอบคำถามกันเป็นข้อๆตอบถูกรับคะแนนตอบถูกรับคะแนนเกมของเรานะคะเกมนี้มีชื่อว่าฉายากีฬาดัง
หนูขอนั่งเฉยๆดีกว่าแม่
ฉายากีฬาดัง
แต่ว่ามันเป็นกีฬาที่แมสมากคือเราเนี่ยปกติพวกสื่อมวลชนเนี่ยอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะต้องมีศัพท์ที่ใช้เรียกกีฬาแต่ละชนิดมาเริ่มกันที่ฉายากีฬาชนิดที่หนึ่งเลยนี่คือ ลูกหนัง ทำไมไม่ควัก เสียศักดิ์ศรีลูกหนังคืออะไร
วอลเลย์บอล
เลย ไม่ได้แล้วก็ตอบผิดไปแล้ว
ขายหน้า สตู
ตอบด้วยความมั่นอกมั่นใจ
ทีมงานสตู
วอลเลย์บอล
ทั้งสตูหัวเราะกันเกลียวถึงขนาด ลูกหนังเดี๋ยวให้ตีเฉลยดีกว่า ทำไมจอยถึงคิดว่าลูกหนังเพราะว่ามันมันทำจากหนังใช่ไหมวอลเลย์บอลทำจากหนังเดี๋ยว
ใช่
ลูกทุกอย่างอ่ะไอ้ที่มันเป็นลูก
มัน
โอ๊ยตายแล้ว
กลมๆอ่ะ มันทำจากหนังทั้งนั้น
หนูทำอะไรเนี่ย อับอายมาก
ไม่เคยได้ยินศึกลูกหนังเหรอศึกลูกหนังอ่ะอ้าวลูกหนังคืออะไรคะ
ฟุตบอล
ฟุตบอล
หนูอายมากตอนเนี้ย
ถ้าเร็วมันจะตอบเป็นพวกวอลเลย์บอลบาสเกตบอลเป็นหนังอะไรพวกนี้
จอ ย โอ้ยก็หนังทั้งนั้นแหละ อ้าวเพราะฉะนั้นข้อนี้จอยมอบคะแนนให้กับตีไปเลยนะคะหนึ่งคะแนนตอนนี้ตีคะแนนตามมาเป็นสามต่อสี่เรียบร้อยไปต่อข้อที่สองเลย ข้อที่สอง ฉายากีฬานี้คือ ลูกสักราชค่ะ ก็ ลูกสักราชลูกสักราช
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
ตะกร้อไหม ลูกสักราช ใช่ไหมหรืออะไร
มานึกดีๆสักราชแต่ตอบ
สักการ
หนูมีเพื่อนแล้ว
แล้วนะว่าตะกร้อ ตอบแล้วว่าตะกร้อตะกร้อผิดค่ะ
หนูมีเพื่อนแล้ว หนูมีเพื่อนแล้ว
จอยได้คะแนนลูกเนี้ยมันต้องหุ้มด้วยผ้าสักราช
แบด
เทนนิส
เทนนิสมาโถเอ้ยเพราะฉะนั้นตีโอนคะแนนคืนให้จอยอีกหนึ่งคะแนนจอยยังคงห่างไปเป็นห้าต่อสามนะคะต่อกันที่ข้อที่สามลูกอีกแล้ว ลูกหนำเลียบ
ฮะ
ลูกหนำเลียบนึกถึง เลือกถึงเชฟของลูกหนำเลียบ ทรงของลูกหนำเลียบมันจะเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยลีลีอย่างเงี้ยทรงมันจะลีลีอย่างเงี้ย อ่าลูกหนำเลียบ
หนู หนูมั่วแล้ว เนี่ย
มั่ว
รักบี้
ลักบี้ลูกน้ำเลียบลักบี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ผมก็กำลังจะตอบเหมือนกันอะ
นิ่งเลยนิ่งมาก
เนี่ยเนี่
แต่ไป
อ่ะ
ย
ไม่ทัน
เดี๋ยวพี่มูฟกลับมาให้ใกล้ๆเลย
คนเรา
<laughs> ดูจาก skill แล้ว ข้อต่อไปคือ ลูกขนไก่ค่ะ เอ้า
แบดมินตัน
ทำไมไม่กด
เขาเร็วมากเขาแบบไปเลยอะ
เขาเร็วมากเขาเอามือ
สะเทือนมาก
เออ
รอไว้
เลย
เมื่อกี้โต๊ะพังได้พังไปแล้ว
เลย เอามือรอไว้เลยต่อไปเราไม่เอาลูกแล้วเราเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นบ้างดีกว่าที่บ่งบอกถึงกีฬาชนิดนี้ นี่คือ เสื้อกล้ามค่ะ ขุนพลเสื้อกล้ามเขาคือนักกีฬาอะไรเสื้อกล้าม
นักวิ่งไหม เป็นคนเสื้อกล้าม
หนูก็ไม่รู้หรอก
เป็นคนเสื้อกล้าม
คือหนูก็ไม่รู้
ไม่กล้าตอบแล้วตอนเนี้ยไม่กล้าตอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้ อับอายมากตั้งแต่อันแรก
มวยสากลสมัครเล่น
นั่นแหละก็ไม่กล้าตอบกลัวตอบผิดแล้วเมื่อกี้
เพราะนั้นตีก็ประเคนคะแนนให้กับจอยอีกหนึ่งคะแนนลูกค่ะมาเป็นลูกอีกแล้ว
เย้
ลูกหวายค่ะ
ตะกร้อ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ตอนแรกแม่เกือบตั้งชื่อหนูว่าลูกหวายแล้วเพราะว่าคุณอ่าคุณลุงเป็นนักกีฬาตะกร้อ
อ๋อ
ตบเบาๆก็ได้นะทีหลัง
อ๋อ เหรอ มั่นใจมาก
สะเทือนไปหมดแล้วอ่ะ
ตบแรงมาก
กลัวพังมากเลย
มั่นใจมากแล้วก็ถูกด้วยค่ะโอเค เก้าต่อสามแล้วนะกีฬาชนิดต่อไปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกีฬาชนิดนี้คือ
โอ้โห โกงมาก
เอามือรอไว้เลย ก้านเหล็ก ก้านเหล็ก
ก้านเหล็กก้านเหล็ก
ก้านเหล็ก
ถ้าเป็นอุปกรณ์ก้านเหล็กนะที่คิดไว้ในหัวนะไม่รู้
เออก้านเหล็ก
น่าจะเป็นยกน้ำหนักไหม
ก้านเหล็กจริงๆแล้วคือฉายาของกีฬากอล์ฟค่ะไอ้ไม้กอล์ฟอ่ะเขาเรียกว่าก้านเหล็ก
แต่เราก็คิดไปไกลแล้วว่าอยู่วงการอยู่นักฟุตบอลเนาะเข้ายิมก็เป็นเหล็กอ่ะ
เออ
เออ
กีฬาชนิดนี้คือฉายายัดห่วงยัดห่วง
บาสใช่ไหม
ก็กดสิ
ผมกลัวตอบผิดแล้วแบบคะแนนไปนู่นน่ะ ผมกลัวตอบผิดแล้วคะแนนไปนู่นน่ะ
มันกัดมาก คือถ้าไม่ใช่ยัดถ้าไม่ใช่บาสแล้วมันจะเป็นอะไรแชร์บอล
ไม่แน่ขนาดเมื่อกี้ลูกเหล็กผมยังตอบผิดเลย
คือยัดห่วงอะถ้าไม่ใช่บาสมันก็ไม่มีแล้วมันก็มีแต่เหลือแต่แชร์บอลแล้วยัดห่วงถูกต้องบาสเกตบอลไปดูอันนี้กีฬาชนิดนี้นะคะคือฉายาคือ แข้งอ่อนนะเคยได้ยินไหมทับแข้งอ่อนทับแข้งอ่อน
แต่ผมไม่กล้าตอบ
แต่มันถ้าสมมติถ้าพี่บอกว่าเป็นผู้หญิงแล้วอะเมื่อกี้หนึ่งในที่เราพูดมามีละ
ใช่แต่ผม
เออกดสิกด
ถ้าผมตอบผิดคะแนนไปนู่นนะ
เออเอาเหอะลองดู
ผมว่านักนักฟุตบอลหญิงไหม
ฟุตบอลหญิงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะใช่ก็คือแบบว่าพอเป็นแข้งก็คือนัก
อ๋อ
ผมกลัวแบบปุ๊บนักฟุตบอลหญิงปุ๊บผิดปุ๊บตายอีกแล้วโดนลุมอีกแล้วผมเลยแบบอย่าไม่ตอบดีกว่านิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้ก่อน
ฟุตบอลไง ถูกแล้วถูกแล้วแข้งอ่อนถูกต้องนะคะทีมชบาแก้วของพวกเรานั่นเองนะคะกีฬาชนิดนี้ค่ะก็ไม่ยากนะก็ได้ยินออกสื่อบ่อย น่องเหล็ก น่องเหล็กกีฬาอะไรที่ใช้น่องโอ้โหน่องแข็งตีเตะคนตายฮะ
นักวิ่งไหม
ให้เวลาให้โอกาสตอบอีกรอบนึง
อ๋อน่องเหล็กมันเป็นนักนักวิ่งลมกรดนี่นี่
ให้โอกาสตอบอีกรอบนึง
น่องเหล็กเหรอปั่นจักรยานไหม
ใช่ถ้าเป็นนักวิ่งต้องเป็นแบบทับลมกรดแต่ถ้าเป็นทับน่องเหล็กคือ
อืม
ปั่นจักรยานค่ะคะแนนตามขึ้นมาเป็นหกต่อสิบแล้ว
อืม
แฟนคลับผมรู้หมดแล้วตอนนี้คนทั้งบ้านรู้หมดแล้วในหมู่บ้านผมรู้หมดแล้วว่าผมเป็นไงตอนนี้เขารู้หมดแล้ว
อ้าวมาเหลือสุดท้ายอันนี้บอกเลยว่าผิดไม่โกรธเพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะคะข้อสุดท้ายนี้ค่ะกีฬาชนิดนี้เขาให้ฉายาว่าทอยแก่น
แค่
ทอยแก่น
แค่นี้เหรอพี่
ทอยแก่น มันต้องเป็นอะไรสักอย่างประมาณอย่างเงี้ย
โบลิ่งไหมถ้าเป็นแบบนี้
โบลิ่ง แล้วถ้าไม่ใช่โบลิ่งคิดว่าอะไรทำไมหัวเราะอ่ะทำไมหัวเราะทำไปไกลจังเลยอ่ะตอบแล้วนะ
อืม
ตอบ
เปตอง
เปตอง กีฬาทอยแก่นนั้นแท้จริงแล้วคือ โบลิ่งค่ะ
เหรอ
เออนี่ก็งงเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
มันคือโบลิ่ง
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ทันแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นสรุปคะแนนกันหน่อยดีกว่านะคะตอนนี้น้องจอยข้อสุดท้ายก็เลยได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนนะคะรวมเป็นสิบเอ็ดต่อหกค่ะ ผ่านไปแล้วสองเกมเราจะมาเก็บสะสมคะแนนกันต่อในเกมที่สามเกมที่สามลูกดอกบอกแชมป์ค่ะ และตอนนี้นะคะมาถึงเกมที่สามกันแล้วค่ะสำหรับเกมนี้นะคะจะต้องมาดูทักษะทางกีฬากันหน่อยเพราะว่าปกติจะเก่งเรื่องการแบบว่ารับลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้ต้องเป็นคนส่งลูกแต่ว่าลูกวันนี้จะเป็นลูกดอกนี่เราจะให้น้องตีนะคะแล้วก็รวมทั้งน้องจอยของเราค่ะมาเก็บคะแนนเพิ่มเติมจากการปาลูกดอกกันก็คือว่าแต่ละคนมีสามดอกเราก็จะให้คนที่คะแนนนำปาก่อนแล้วก็สลับกันไปเก็บคะแนนสะสมกันไปเรื่อยๆอย่างจอยตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดใช่ไหมปาได้เท่าไหร่ก็บวกไปเรื่อยๆแต่ในการบวกคะแนนของตัวเองเนี่ยจะให้บวกแค่สองรอบ
ครับ
คือจอยกับตีเนี่ยจะได้ปาเพื่อบวกคะแนนให้ตัวเองเนี่ยแค่สองรอบแต่พอรอบที่สามจะเป็นรอบที่แต่ละคนต้องปาทำคะแนนลบ
อืม
ให้กับฝ่ายตรงข้ามเชิญคะแนนนำน้องจอยมาก่อนค่ะ Lady First ค่ะ
คือหนูว่าหนูเสียเปรียบนะเนี่ย
จอยมีอยู่แล้วสิบเอ็ดคะแนนมาดูกันดีกว่าว่า part ที่หนึ่งนะคะของการปาลูกดอกจอยจะสะสมเพิ่มอีกกี่คะแนนค่ะ ไปจริงจังจริงจัง อ่าเราไม่ได้บอกเพิ่มนะคะกรณีถ้าปาแล้วหลุดแบบนี้นะคะถือว่าคะแนนเป็นศูนย์ค่ะเย้ ถ้าปาหลุดกรอบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกินกรอบของไอ้แถบสีเขียวสีแดง
ครับผม
ก็ศูนย์เหมือนกัน
เลยเลยแน่นอน
เลยไม่ได้ สิบหกโอ้ ใช้ได้ใช้ได้กลับมากลับมาตีคะแนนนำแล้วนะตีกลายเป็นสิบหกบวกหกก็ยี่สิบสอง จอยไป โอ้ โหเกมนี้จอยเก่งมากจอยได้ไปสิบเก้า
เออเออ เออเออ ฟุกนะ
สิบเก้าบวกของเดิมอีกสิบเอ็ดก็เป็น
สามสิบ
สามสิบพอดียี่สิบสองทำอีกนิดเดียวแต่ว่าอย่าเดี๋ยวก็ต้องมาตูกันตอนติดลบอีกที โอ้ โอ้ได้ช่องเดียวกันเลยอ่ะสิบเก้า สี่สิบเอ็ดโอ้สี่สิบเอ็ดเลยโอเค รอบนี้รอบที่สามจะเป็นการ
ลบใช่ไหมครับ
ลบให้เพื่อนนะลบให้เพื่อนนะตอนนี้เขามีอยู่เท่าไหร่นะสี่สิบเอ็ด
ใจเย็นใจเย็น
หนูว่าหนูมืดแน่เลย
สี่สิบเอ็ด มาดูกันว่าตีจะถูกติดลบเท่าไหร่
ใจเย็นนะ
จอยไม่มีดวงอ่ะ
คือตอนนี้คือถ้า
จอยไม่มีดวงอ่ะ
ไม่ได้เลย
ผมไม่ปาผมก็
คือต่อให้เข้าก็ลบแค่หนึ่งแต่มันไม่เข้าเพราะว่ามันออกนอกกรอบไปเพราะฉะนั้นจอยใจดีมากจอยไม่ลบตีเลยแม้แต่คะแนนเดียวตีคะแนนรวมตอนนี้อยู่ที่สี่สิบเอ็ด
อย่าให้หนูอับอายไปมากกว่านี้
จอยเหลืออยู่เท่าไหร่นะ
หนูรู้สามสิบ
ผมก็ชนะแล้ว
สามสิบก็ชนะอยู่ดี
ชนะอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราก็อยากมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วสกอร์ของจอยจะจบที่เท่าไหร่อ่า อ้าว ลบไปอีกสิบเจ็ด
เธอ
ของเดิมเท่าไหร่นะ
เนี่ย เนี่ย
เหลือสิบสาม
เล่นเกมมาไม่มีความหมายเลย
คะแนนรวมตอนนี้ค่ะสิบสามต่อสี่สิบเอ็ดนะคะถือเป็นปรากฏการณ์นะคะที่แขกรับเชิญของเราเป็นผู้ชนะค่ะ และในส่วนของบทลงโทษนั้นเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เลือกกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะพี่แน
เราขอหยิบแท่นลงโทษมาดูเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วทีมงานมีการหักหลังกันเกิดขึ้นอีกแล้ว
น หนูว่าแล้วหนูว่าแล้ว
ทีมงานหักหลังอีกแล้ว
หนูว่าแล้ว
ทีมงานบอกว่าเราบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลือกสิ่งที่ตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองจะต้องโดนเก็บไว้
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่มันก็จะมีสิ่งที่ไม่มีใครเลือกเลย
นั่นแหละหนูว่า
ซึ่งสิ่งนั้นแหละค่ะจะต้องเป็นบทลงโทษดังนั้นสิ่งที่ไม่มีใครเลือกเลยก็คือแม่สีตางเต้นท่าแม่สีตาง
โอ้ ขอดูตัวอย่างจากพี่แนนกันได้ไหม
เฮ้ยมันไม่ยากพี่ดูมาตลอด
จริงเหรอ
ใช่เราต้องอย่าลืมต้องทำให้เหมือนต้องทำให้เหมือนกับของแขกรับเชิญอาทิตย์ที่แล้ว วิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่า หมอบอกไม่ให้เครียดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะเริ่มวิ่งกลับมา
แล้วนะคะท่า
เสร็จแล้วปุ๊บพอเพลงมาปุ๊บโยก โยกค่ะโยกโยกเทคนิคของการเต้นแบบแม่สีตางคือตัวต้องแข็งเริ่ม
หมอบอกไม่เครียดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
เริ่ม
เอาไป
โยกอีกโยกอีกผมต้องสะบัดตรงนี้
สองสบัดอีก
ผมต้องสะบัด โอ้อาเยี่ยมมาก
โอ้โหหนูอายตั้งแต่ลูกหนังแล้วเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย
วันนี้เป็นเทปแห่งความอับอายของพิธีกรและแขกรับเชิญนะคะเอาล่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยกับรายการของเราพูดคุยเล่นเกมกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะน้องตี๋วันนี้
ผมว่าตอนเนี้ยแฟนคลับพวกคนทั่วประเทศอะเห็นผมหมดแล้วแหละผมไม่น่าจะต้องพูดอะไรแล้วแหละ
อ่ะฝากช่องทางการติดตามนิดนึง
เขาน่าจะ ครับผมถ้าจะติดตามผมก็ติดตามทาง Facebook ครับบุญเกียรติวงศาแจ่มนะครับแล้วก็ ไอ จี ตี underscore วงศาแจ่มนะครับแล้วก็ TikTok เป็นวงศาแจ่มครับผมแล้วผมมีแฟนเพจด้วย
อ
แฟนเพจืก็จะเป็นตี
ม
underscore ครับครับผม
โอเคอ่ะถ้าใครตามไม่ทันทีมงานขึ้น ซี จี ให้เรียบร้อยนะคะแคปหน้าจอไว้แล้วก็ติดตามทุกๆช่องทางเลยนะคะ อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องตี๋ที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แฟนๆฟินกันไปนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามความสนุกสนานแบบนี้ได้เป็นประจำนะคะที่นี่เลยค่ะ Social Effect ติดตามพวกเราทุกๆวันอาทิตย์นะคะที่ช่อง Smart ที วี
ค่ะและเพื่อไม่ให้พลาดทุกความสนุกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจของเรานะคะ Smart ที วี แหล่งรวมสาระและความบันเทิงหรือว่าใน YouTube ค่ะ Smart ที วี หกสิบเอ็ด และใน Instagram Smart ที วี หกสิบเอ็ด เช่นกันเข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยค่ะ
ค่ะส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครแล้วก็จะสนุกสนานขนาดไหนจะมีเรื่องอะไรมาประจานกันแบบนี้ <laughs> จะมีแบบทักษะความรู้อะไรมาประจานกันแบบนี้อีกหรือเปล่าก็รอติดตามกันนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ ค่ะวันนี้ต้อนรับน้องแอมมี่ลูกทุ่งไอดอ
เย้
ล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยมีความรู้สึกท้อไหมกับการที่แบบอยู่ในแวดวงลูกทุ่งแบบนี้
รายการประกวดที่ผ่านๆมาแอมก็เคยประกวดที่แบบยืนร้องคือแบบมันกดดันนะพี่เวลาประกวดร้องเพลงอ่ะมัน
อือหือ อ๋
ค่ะ
กดดันกดดันมากแล้วว่าหนู
อ
ค่ะ
แบบเจอมาเยอะแล้วหนูก็เลยแบบ
อืม
ไม่ค่อยโอเคเลยแบบใช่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 มันกดดันใช่ค่ะ
ไม่ได้อยากหวังอะไรกับตรงนั้นแต่แค่คิดว่า อ๋ออย่าง